ดีเพื่อนดี
ระวังตรงนี้เว้ยมันเดินเข้ามาได้ระวัง
ใครเอาได้เอาออฟกูไป โมออฟกูไปโมแลกปืนกัน
เดินเดินสแลปไปเลย
ไปหนึ่งหนึ่ง5 นาที
เดินเข้าไปเดินเข้าไป กูแฝดให้ขาว
ไม่มี กูขาว
เขียว
เฮ้ย
กูบอกกูขาวไงมึงก็หลบดีโง่
สโมองหลังบอมสโมองหลังบอม
ไม่ใครดูหลังเลย
ภูมิสนใจเปลี่ยนปืนไหมลูก
มึงเบรกมาดูหลังดี
ภูมิสนใจเปลี่ยนปืนไหมลูก
หลังไม่มีใครทั้งนั้นน่ะ
มึงจะฆ่าตัวเองไอ้เหี้ย
บน
กูบายกูเดิน
ขาว
กูตาย
เอาได้บอมมือ
หนึ่งบนให้
ดูหลังให้
หลังมามั้ง
ไม่มีไม่มี
ไอ้ยนีออนอยู่ข้างหน้า
มาเสลอมา
ขอโทษครับพี่แบงค์
ดูไอ้ดูทางหลักเลยดิ
เอ้ยดูข้างบนไปดูข้างบนให้สโมองล่างให้
โอเคกูดูข้างบนนะ
เออเรื่องของมึง
หันปุ๊บมันจะโผล่มาฮึบหนึ่งที
แอสทูมาละเม็ดเม็ดเม็ดก็จะเกมเอลวิทอิทอัพที
เขาเรียกว่าหลอกทำมิ่งตัวเอง ดู มอง
ตายแน่
อยู่ไหนวะ
จัดตกใจหมดเลยภูมิ
หลอกตัวหลังกูปะเนี่ย
<laughs> ใครมันจะหลอกตัววะ
ว่าอะไรกูรอตรงนี้แหละไอ้เหี้ยกูไม่ตายหรอก
เฮ้ย
เฮ้ยใครกู้
มัน
<laughs> มีคนกู้เฉย
มันอยู่ตอนไหนวะไอ้เหี้ย
อะไรวะ แล้วมันไปได้ไงอ่ะ
เฮ้ย
ตาย